แต่เดิมตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองมีฐานะเป็นตรวจคนเข้าเมืองอำเภอระยองตั้งแต่ปี 2473 ต่อมาเมื่อปี 2521 ถึง 2533 ได้ยกฐานะเป็นตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองจนกระทั่งได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของกรมตำรวจกองตรวจคนเข้าเมืองได้รับการยกระดับขึ้นเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2537 ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองมาบตาพุดและในปี 2552 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมีการเปลี่ยนแปลงปรับโครงสร้างอีกครั้งเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2552 ด่านตรวจคนเข้าเมืองมาบตาพุดจึงเปลี่ยนเป็นตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองอยู่ในสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 5 ถนนสายที่ 7 ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง บนพื้นที่ของการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและใช้ชื่อนี้จนถึงปัจจุบัน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 8 อำเภอได้แก่ 1. อำเภอเมืองระยอง 2. อำเภอบ้านค่าย 3. อำเภอปลวกแดง 4. อำเภอบ้านฉาง 5. อำเภอนิคมพัฒนา 6. อำเภอแกลง 7. อำเภอวังจันทร์ และ 8. อำเภอเขาชะเมา โดยตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองมีหน้าที่หลักๆได้แก่ ด้านงานอำนวยการเป็นการบริการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เข้ามาติดต่องานไม่ว่าจะเป็นในด้านของบุคคลและด้านแผนงานโครงการต่างๆ การจัดเก็บข้อมูลสถิติต่างๆ และยังเป็นสื่อกลางในการประสานงานในด้านประชาสัมพันธ์อีกด้วย ด้านงานตรวจบุคคลและพาหนะ งานตรวจบุคคลและพาหนะแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่การตรวจทางน้ำและการตรวจทางอากาศ การตรวจทางน้ำมีหน้าที่ตรวจบุคคลและพาหนะที่เดินทางเข้าออกหรือผ่านราชอาณาจักรโดยใช้พาหนะทางน้ำ ในส่วนของการตรวจทางอากาศมีหน้าที่ตรวจบุคคลและพาหนะที่เดินทางเข้าออกหรือผ่านราชอาณาจักรโดยใช้พาหนะทางอากาศ ด้านงานบริการคนเข้าเมือง งานบริการคนเข้าเมืองมีหน้าที่เกี่ยวกับการให้บริการหรือตรวจสอบใบอนุญาตเข้าออกหรือขออยู่ต่อในราชอาณาจักร การรายงานตัวอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่า 90 วัน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการบริการเพื่อความอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อราชการ และมีหลักเกณฑ์การขออยู่ต่อของคนต่างด้าว ได้แก่ การปฏิบัติหน้าที่ทางทูตหรือกงสุล การปฏิบัติหน้าที่ทางราชการ การท่องเที่ยว การเล่นกีฬา ธุรกิจการลงทุนที่ได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง การลงทุนหรือการอื่นที่เกี่ยวกับการลงทุนภายใต้ข้อบังคับกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุน การเดินทางผ่านราชอาณาจักร การเป็นผู้ควบคุมพาหนะหรือคนประจำพาหนะที่เข้ามายังท่า สถานี หรือท้องที่ในราชอาณาจักร และการอื่นๆตามที่ได้กำหนดในกฎกระทรวง ด้านงานสืบสวนปราบปราม งานสืบสวนปราบปรามมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 พระราชบัญญัติการทะเบียนคนต่างด้าว พุทธศักราช 2493 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 และกฎหมายที่มีโทษทางอาญาอื่นๆที่เกี่ยวข้องในเขตพื้นที่จังหวัดระยอง ซึ่งมียอดจับกุมคนต่างด้าวดังนี้ ในปี 2556 สามารถจับกุมคนต่างด้าวได้จำนวน 1,560 คน ปี 2557 จำนวน 1,665 คน ปี 2558 จำนวน 889 คน และปี 2559 จำนวน 955 คน ยอดผลักดันคนต่างด้าวในปี 2556 จำนวน 2,487 คน ปี 2557 จำนวน 2,246 คน ปี 2558 จำนวน 1,544 คน และปี 2559 จำนวน 498 คน การรับแจ้งที่พักอาศัยคนต่างด้าว ปี 2556 จำนวน 19,262 ครั้ง ปี 2557 จำนวน 25,334 ครั้ง ปี 2558 จำนวน 28,651 ครั้ง และปี 2559 จำนวน 18,125 ครั้ง
ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นการทำงานของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยอง เพื่อให้ตรงตามนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีจุดประสงค์ คนดีอยู่ง่าย คนร้ายอยู่ยาก
ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยอง มุ่งเน้นที่จะเอาจริงเอาจังในรูปแบบงาน ตามแผนงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาและปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ให้มาอยู่ในประเทศอีกต่อไป